เอาเด้อ เอาเด้อ ฟังเด้อ สิเขย่าเด้อบาดนี้
โอ้ย เขย่าหีพ่อหีแม่หยังโดนกระดอกกระเดีย กูบ่เล่นดอก กูย่าดอก ไปจุดนี้ เมื่อ เมื่อ เศร้าสาดอีก เขย่าคือหยังแนวสิเว้ย
ไปไสเบิดละบาดนี้ มาก่อน มาก่อน
บ่
กินข้าวนั่น เนี่ยมันมีประโยชน์นั่น กินเข้าไป แล้วจะกินแต่เหล้าหลาย มื้อไหนมื้อนั้น จำเอาเลยนะ คำใหญ่ๆ ของมันมีประโยชน์ก็บ่กิน มันแนวเหล้ายาปลาปิ้งก็กินดี เว้าซ้ำนี่ก็เป็นเคียดให้ แล้วสิเว้าหยังบ่ได้เนาะ เคียดให้ นั่งหน้าหงิกหน้างอ เว้าหยังก็บ่ได้
ยามกินข้าวมันก็มักจ่มใส่อยู่นี่
เสียดาย เสียดาย อ้ายเอาเมียก่อน มาพบ
โอ้ย
เสียงก็บ่ได้เฮ็ด
นี่ นี่ เฮ้ย หยังล่ะ พาเฮาไปถ่ายรูปสองนิ้วเนี่ย
เอาถ่ายไปหยัง
ไปส่งครูเรียนจบ กศน. เด้
โอ้ย มันสิยาก รูปสองนิ้ว บ่ เขาสิถ่ายให้
เออ มา มาถ่ายเฮาแน่ซั่น
โทรศัพท์มา มันบ่ยากดอก รูปสองนิ้วน่ะ เบิ่ง
คือว่าบ่ยาก
เอา ก็ชูสองมือ ชูสองนิ้วขึ้น
ขึ้นจังซี่
เออ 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 นั่นล่ะ
งามแล้วบ่
เออ ยิ้มแน่ เออ นั่นล่ะ เออ ให้มันเห็นรูปสองนิ้ว เออ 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 แน่ แล้ว เอาไปส่งครูบัดนี้แล้วล่ะ
แม่นอยู่บ่
โอ้ย แม่น เชื่อเฮานี่นะ เขาเรียนจบมาก่อนแล้ว ไป
แม่นบ่ เออ เฮาไปส่งก่อนนะซั่น
เออ ไปส่งโลด เชื่อเฮานี่นะ ยาย ควายเจ้าพันธุ์หยังอะน่ะ
พันธุ์ดอน อู้ย ได้ลูกดีดีงามงาม
บ่แม่น ควายเจ้าพันธุ์อีหยังแหม
ก็ยังว่าพันธุ์ดอน เออ ได้ลูกดีก็ดอก มันเป็นหยัง
ก็ฮู้อยู่ว่ามันดอนแหม ควายเจ้าสองโตนพันกันละอ้อมอยู่หั่นแหม บ่ตายละบ่ไปแหม
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
โอ้ย เฮ้ย เฮาสิไปซอยงานเพิ่นในบ้านเด้อ
ไปแล้วอย่าเมามาเด้อ
โอ้ย บ่เมาดอก
ฟ้าวมา ได้ยินบ่ล่ะ โอ้ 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 โอ้ย กินเมาแล้วยากกู โอ้ย ฮอดแล้ว เออ
No, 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 no.
ให้แม่ถามจักคำแน่ล่ะ
ถามหยัง
มึงขึ้นไปหาพ่อหาแม่บ่ตรงหั้น ลงมา